จัดโปรหลังสงกรานต์เอ้ยนี่จัดโปรหลังสงกรานต์นะครับ ตอนนี้สงกรานต์ใครไปเที่ยวแล้วเงินหมดมั่ง หรือว่าแบบนู่นนี่วันนี้มีตัวนี้มานำเสนอเลยนะครับ แบตเตอรี่รีโอนะครับแบตเตอรี่ 5 แอมป์นะครับ สามารถใส่ได้กับรถเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นตระกูลเวฟนะครับ110 125 LED นะครับปาวานนะครับ SRI ไฟเลี้ยวลมเวฟร้อยตัวเก่าก็สามารถใส่ได้นะครับ MNX ก็สามารถใส่ได้สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าใส่ได้นะ ตัวนี้นี่ให้ดูเลยนะครับงานสวยๆใหม่ๆอย่างนี้ขั้วสวยๆเลยนะครับ มีน็อตมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ในตะกร้าไม่มีแล้วตอนนี้ตะกร้าบินนะครับ เปิดโปรให้หน้าเพจเลยนะครับ หน้าเพจ Facebook เลย ใครสนใจนะครับ ตัวนี้เอาไป 269 บาท จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ปลายทางตัวนี้นะครับ ไม่ต้องบวกเพิ่มเลยนะครับ ไม่ต้องบวกเพิ่มเลย สามารถทิ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ รหัสไปรษณีย์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ 269 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจพิมพ์ชื่อที่อยู่ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้จะส่งฟรี สามารถใส่ได้แบบ K อง KR ก็สามารถใส่ได้นะ เดี๋ยวอ่านให้รู้รุ่นหน่อยบ้างนะแป๊บนึง นี่ Sonic Kick Scoopy Icon Night Wave 100 110 125 Dream Phantom นะครับ Mio Fino Nouvo Spark Serpico นะครับ GTO OKR สามารถใส่ได้ ใครสนใจ 269 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง